มีความสูงมากนะคะอรอไรน่ยยังไงี่ใจอะไรเนี่ยยไเน่ร้องีมากดจะร้องจะร้องไม่ะ่รอแล้วก็อยู่กับน้องนะคะจริงข้อเสูงมากนะคะพี่ไก่พี่ไก่ชอบบิ้วน่ะอย่าน้องร้องตายังไงเนี่ยขาดแต่งหน้ามาใี่ไก่แต่งหน้ กูตกใจเจอรูปใบตกใจเออแล้วมรูปไนเอ้าน่าซื้อไก่่อไหมรอไหมรอไหนี่นะข้ัวเสี่ยงข้าเีย เออต้องทําค่ะทําอะไรกันนะนี่7ยังไม่ได้พิสูจนค่ะ

แดงออกไปมันแดงทำไมไฟแดงอ่ะแล้วนันดตบบ